ใจเด้อ ฮักทุกคนนะคือเก่าเลยจ้าเด้อ เป็นพี่เป็นน้อง จืดแบบเปรี้ยวๆ น่องไก่น่องใหญ่ๆมากินด้วยกันนะทุกคน ลุงระวีต้มไว้ในหม้อจ้า เอาเอาระวี นี่ก็ต้ม <laughs> ต้มจืดเปรี้ยวๆรสแซ่บๆ มานำกันค่ะทุกคนอ่ะตักออกจากหม้อแล้วใส่ถ้วย ตอนแรกแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆสิเป็นต้มยำไปแล้วบ่แม่นต้มจืดแล้ว อยากกินจัดจ้านจัดจ้านมาค่ะมาทุกคน จะไปจ้าทุกคน มาชมต้มต้มจืด ต้มจืดบ่จืด น่องไก่ของลุงระวีจ้า ดูซิดูซิ จะไปจ้าทุกคน มาชมต้มต้มจืด ต้มจืดบ่จืด น่องไก่ของลุงระวีจ้า ดูซิดูซิเขาอยู่กับลุงระวีแล้วพร้อมนี่ อันนี้เป็นผัดคะน้าคะน้า ใส่หมูสับค่ะทุกคน อร่อยอร่อยอันนี้นี่ที่ลุงระวีเว้าน้ำพริกน้ำแจ่วปลาร้าลงน้ำปลาร้าเทลงมาจ้าใส่ถ้วยเป็นแจ่วเอาไปแจ่วจิ้มคู่กับข้าวนั่นแหละลุงระวีเลยตักลงมาใส่น้ำต้มจืด <laughs> อร่อยอย่าบอกใครเลย จะไปจ้าทุกคน มาชมต้มต้มจืด ต้มจืดบ่จืด น่องไก่ของลุงระวีจ้า ดูซิดูซิสงกรานต์ก็ปีใหม่ไทยของเฮาเนาะจ้าเนาะ มีความสุขหลายๆค่ะลุงระวีเป็นกำลังใจเด้อฮักทุกคนนะคือเก่าเลยจ้าเด้อ เป็นพี่เป็นน้องเนาะถ้าได้แช่น้ำก็สิเย็นชื่นใจ อร่อยนำกันเด้อจ้าเด้อ ใกล้กันตลอดไปยาวๆค่ะ อ่ะกินต้ม จืดน่องไก่สงกรานต์แล้วเนาะก็สิเย็นสบายเนาะโอ้ย ไปกลับบ้านกลับช่องก็เดินทางปลอดภัยเด้อทุกคน ถึงบ้านถึงหยัง ยังมีความสุขเด้อบอกบ่ได้ อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากของลุงระวี มากินข้าวเช้านำกันจ้ะทุกคนมามามา ตักข้าวมาตักข้าวมากับกินจืดอีก <laughs> ก็เลยเอามะนาวเลมอนใส่ลงไปละจ้าเนาะถ้าได้แช่น้ำก็สิเย็นชื่นใจ อร่อยนำกันเด้อจ้าเด้อไก่คนตายายจ้าลูกๆเพิ่นนอนทันได้ตื่น เพิ่นนอนทันได้ตื่นจ้ะช่วงนี้ เพิ่นปิดเทอมลูกสาวลูกชายเพิ่นก็ทันได้ไปทำงานค่ะ มากินเด้อบอกบ่ได้ อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากของลุงระวี มากินข้าวเช้านำกันจ้ะทุกคนมามามา ตักข้าวมาตักข้าวมากับเปรี้ยวๆแซ่บๆตักพริกน้ำปลาร้าที่ตัวเองตำใส่ลงไปอีกโอ้ยแซ่บ สดชื่นมากทุกคนเขาแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆสิเป็นต้มยำไปแล้วบ่แม่นต้มจืดแล้ว อยากกินจัดจ้านจัดจ้านมาค่ะมาทุกคน ดูบ่มีสีมีสันนะเหมือนต้มจืดนะจ๊ะแต่รสชาติบ่จืดนะนี่นี่นี่มะนาวเลมอนลุงระวีบีบไปลุงระวีอยากกินเปรี้ยวๆจ้ะต้มไก่ที่หมักตอนแรกว่าหมักไว้ทอดจ้ะแต่ว่าบ่อยากทอดก็เลยตั้งน้ำแล้วก็เอาไก่หมักนั่นเลยจ้ามาต้มจืดเอ๊ะบ่อยากระวีนี่ก็ต้ม <laughs> ต้มจืดเปรี้ยวๆรสแซ่บๆมานำกันค่ะทุกคนอ่ะตักออกจากหม้อแล้วใส่ถ้วยตอนแรกเด้อบอกบ่ได้อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากของลุงระวีมากินข้าวเช้านำกันจ้ะทุกคนมามามาตักข้าวมาตักข้าวมากับแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆสิเป็นต้มยำไปแล้วบ่แม่นต้มจืดแล้วอยากกินจัดจ้านจัดจ้านมาค่ะมาทุกคนกินจืดอีก <laughs> ก็เลยเอามะนาวเลมอนใส่ลงไปละจ้าข้าวเช้าลุงระวีจ้ะเก้าโมงกว่าๆมาเด้อกินนำกันจ้าทุกคนดูสิน้ำมันแกงแดงแกงแดงแต่รสชาติมันบ่แกงแดงเด้รสชาติมันจัดจ้านเป็นต้มจืดแบบเปรี้ยวๆลงคอลงคออร่อยอร่อยนำกันจ้าทุกคนเบิ่งเป็นจั่งใดน่องไก่น่องใหญ่ๆรสชาติสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเฮาเนาะจ้าเนาะมีความสุขหลายๆค่ะลุงระวีเป็นกำลังใจเด้อฮักทุกคนนะคือเก่าเลยจ้าเด้อเป็นพี่เป็นน้องกินเผ็ดๆเปรี้ยวๆไหมคะจะได้ลงคอช่วงนี้อากาศร้อนเนาะร้อนหลายบ้านลุงระวีบ้านเพื่อนๆร้อนบ่ก็บ่ฮู้เนาะทางนี้ร้อนหลายดูบ่มีสีมีสันนะเหมือนต้มจืดนะจ๊ะแต่รสชาติบ่จืดนะนี่นี่นี่มะนาวเลมอนลุงระวีบีบไปลุงระวีอยากกินเปรี้ยวๆจ้ะต้มแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆสิเป็นต้มยำไปแล้วบ่แม่นต้มจืดแล้วอยากกินจัดจ้านจัดจ้านมาค่ะมาทุกคนระวีนี่ก็ต้ม <laughs> ต้มจืดเปรี้ยวๆรสแซ่บๆมานำกันค่ะทุกคนอ่ะตักออกจากหม้อแล้วใส่ถ้วยตอนแรกเช้าลุงระวีจ้ะเก้าโมงกว่าๆมาเด้อกินนำกันจ้าทุกคนดูสิน้ำมันแกงแดงแกงแดงแต่รสชาติมันบ่แกงแดงเด้รสชาติมันจัดจ้านเอาอร่อยนำกันเด้อทุกคนมากินกับลุงระวีตักข้าวอยู่บ้านก็ได้ข้าวกล้องค่ะมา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 เจียวปลาร้าก็แซ่บหอมอร่อยเด้อพริกขี้หนูตำจืดแบบเปรี้ยวๆน่องไก่น่องใหญ่ๆมากินด้วยกันนะทุกคนลุงระวีต้มไว้ในหม้อจ้าเอาเอาสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเฮาเนาะจ้าเนาะมีความสุขหลายๆค่ะลุงระวีเป็นกำลังใจเด้อฮักทุกคนนะคือเก่าเลยจ้าเด้อเป็นพี่เป็นน้องสงกรานต์แล้วเนาะคือสิเย็นสบายเนาะโอ้ยไปกลับบ้านกลับช่องก็เดินทางปลอดภัยเด้อทุกคนถึงบ้านถึงหยังยังมีความสุขข้าวอยู่กับลุงระวีแล้วพร้อมนี่อันนี้เป็นผัดคะน้าคะน้าใส่หมูสับค่ะทุกคนอร่อยอร่อยอันนี้นี่ที่ลุงระวีเว้าน้ำพริกน้ำเจียวปลาร้าลุงคนตายายจ้าลูกๆเพิ่นนอนทันได้ตื่น เพิ่นนอนทันได้ตื่นจ้ะช่วงนี้เพิ่นปิดเทอมลูกสาวลูกชายเพิ่นก็ทันได้ไปทำงานค่ะ มากินค่ะ เป็นต้มจืดแบบเปรี้ยวๆลงคอลงคออร่อยอร่อยนำกันจ้ะทุกคนเบิ่งเป็นจั่งใดน่องไก่น่องใหญ่ๆรสชาติต้นตายายจ้าลูกๆเพิ่นนอนทันได้ตื่นเพิ่นนอนทันได้ตื่นจ้ะช่วงนี้เพิ่นปิดเทอมลูกสาวลูกชายเพิ่นก็ทันได้ไปทำงานค่ะ มากินค่ะตักไว้สองน่องนี่ตักให้ครบสี่น่องเลยมากินนำกันจ้ะกินสองคนพี่นี่ก็ต้ม <laughs> ต้มจืดเปรี้ยวๆรสแซ่บๆมานำกันค่ะทุกคนอ่ะตักออกจากหม้อแล้วใส่ถ้วย ตอนแรกมาเด้ออร่อยเปรี้ยวนำเผ็ดตามพริกขี้หนูตำใส่กระเทียมแล้วก็เนาะถ้าได้แช่น้ำก็สิเย็นชื่นใจ อร่อยนำกันเด้อจ้าเด้อไก่ข้าวอยู่กับลุงระวีแล้วพร้อมนี่อันนี้เป็นผัดคะน้าคะน้าใส่หมูสับค่ะทุกคนอร่อยอร่อยอันนี้นี่ที่ลุงระวีเว้าน้ำพริกน้ำแจ่วปลาร้าลุงระวีนี่ก็ต้ม <laughs> ต้มจืดเปรี้ยวๆรสแซ่บๆมานำกันค่ะทุกคนอ่ะตักออกจากหม้อแล้วใส่ถ้วย ตอนแรกจะไปจ้าทุกคน มาชมต้มต้มจืด ต้มจืดบ่จืดน่องไก่ของลุงระวีจ้าดูซิดูซิเนาะถ้าได้แช่น้ำก็สิเย็นชื่นใจ อร่อยนำกันเด้อจ้าเด้อไก่กินจืดอีก <laughs> ก็เลยเอามะนาวเลมอนใส่ลงไปละจ้าตักไว้สองน่องนี่ตักให้ครบสี่น่องเลยมากินนำกันจ้ะกินสองก็เช้าลุงระวีจ้ะเก้าโมงกว่าๆมาเด้อกินนำกันจ้าทุกคนดูสิน้ำมันแกงแดงแกงแดงแต่รสชาติมันบ่แกงแดงเด้รสชาติมันจัดจ้านอ่าสวัสดิภาพเด้อค่ะเที่ยวให้มีความสุขให้เวลากับครอบครัวให้มีความสุขหลายๆจ้าช่วงปิดสงกรานต์เปรี้ยวนำเผ็ดตามพริกขี้หนูตำใส่กระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้าเทลงมาจ้าใส่ถ้วยเป็นแจ่วเอาไปแจ่วจิ้มคลุกกับข้าวนั่นแหละลุงระวีเลยตักลงมาใส่น้ำต้มจืด <laughs> อร่อยอย่าบอกใครเลยเด้อดูบ่มีสีมีสันนะเหมือนต้มจืดนะจ้าแต่รสชาติบ่จืดนะนี่นี่นี่มะนาวเลมอนลุงระวีบีบไปลุงระวีอยากกินเปรี้ยวๆจ้าต้มข้าวอร่อยนำกันเด้อทุกคนมากินกับลุงระวีตักข้าวอยู่บ้านก็ได้ข้าวกล้องค่ะมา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 แจ่วปลาร้าก็แซ่บหอมอร่อยเด้อพริกขี้หนูตำแล้วกินจืดอีก <laughs> ก็เลยเอามะนาวเลมอนใส่ลงไปละจ้าข้าวอยู่กับลุงระวีแล้วพร้อมนี่อันนี้เป็นผัดคะน้าคะน้าใส่หมูสับค่ะทุกคนอร่อยอร่อยอันนี้นี่ที่ลุงระวีเว้าน้ำพริกน้ำแจ่วปลาร้าลงจะไปจ้าทุกคนมาชมต้มต้มจืดต้มจืดบ่จืดน่องไก่ของลุงระวีจ้าดูซิดูซิกินจืดอีก ก็เลยเอามะนาวเลมอนใส่ลงไปละจ้าเนาะถ้าได้แช่น้ำก็สิเย็นชื่นใจ อร่อยนำกันเด้อจ้าเด้อ ไก่ข้าวอยู่กับลุงระวีแล้วพร้อมนี่อันนี้เป็นผัดคะน้าคะน้า ใส่หมูสับค่ะทุกคนอร่อยอร่อยอันนี้นี่ที่ลุงระวีเว้าน้ำพริกน้ำแจ่วปลาร้าลงกินเผ็ดๆเปรี้ยวๆไหมคะ จะได้ลงคอช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ ร้อนหลายบ้านลุงระวีบ้านเพื่อนๆร้อนบ่ก็บ่ฮู้เนาะ ทางนี้ร้อนหลายเอาอร่อยนำกันเด้อทุกคน มากินกับลุงระวีตักข้าวอยู่บ้านก็ได้ข้าวกล้องค่ะมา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  แจ่วปลาร้าก็แซ่บหอมอร่อยเด้อพริกขี้หนูตำแล้วจืดแบบเปรี้ยวๆน่องไก่น่องใหญ่ๆมากินด้วยกันนะทุกคนลุงระวีต้มไว้ในหม้อจ้า เอาเอากินเผ็ดๆเปรี้ยวๆไหมคะ จะได้ลงคอช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ ร้อนหลายบ้านลุงระวีบ้านเพื่อนๆร้อนบ่ก็บ่ฮู้เนาะ ทางนี้ร้อนหลายน้ำปลาร้าเทลงมาจ้าใส่ถ้วยเป็นแจ่วเอาไปแจ่วจิ้มคู่กับข้าวนั่นแหละลุงระวีเลยตักลงมาใส่น้ำต้มจืด <laughs> อร่อยอย่าบอกใครเลยจะไป